สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมากินมิ้วนะครับกินกันเลย
เอามาจากไหนครับ
เอามาจากบ้าน ได้บาปครับ
เอาเลยเอาเลย กินเลย กินให้เพิ่นดู ก็หยิบมาติควายเอ้ย
เออแซ่บ
บัดสิเป็นเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเนาะเพิ่นสิอ้วน
สื่นใจ สื่นใจ
หวานแรงครับ เอากินกินครับ
กินจีรับอยู่
อืมเฮ้ยครับน้ำมันช้ำๆนะครับ อืมครับน้ำมันเต็มๆครับกำลังจะปิดรูดีครับ
บ่ได้ถ่ายคลิปตอนหามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ อื้อฮือ
เมื่อคืนกูฝันเมื่อคืนกูฝันไปหาใบเขาเลยเมื่อคืน ดูหาใบเขาเลย
เมื่อคืนกูเมื่อคืนกูฟันเห็นพริกซื้อคนเดียว
มันด้วยใช่ล่าง
รสชาติเป็นไงครับ
อืม
มันมันมันหวานครับ
รู้เรื่องเลย
หวานมันว่ะ
จบคลิปเก่าจบคลิป
จบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ